นี่คือคุณยายอายุ แปดสิบ ของผม ท่านเป็นสตรีที่ร่ำรวยและมั่งคั่ง ซึ่งต่างจากหลานโดยสิ้นเชิง คุณยายของผมท่านรู้ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน ท่านจึงเดินมากระซิบหูผมแล้วบอกกับผมว่า
สมบัติของฉันถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เออไม่จริงไม่เชื่อครับขี้โม้ยาย ถึงแม้ว่าผมจะไม่เชื่อแต่ก็อยากจะลองดูสักครั้งนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนนี้เงินเริ่มไม่เหลือแล้ว บ้านเริ่มจนคุณผู้ชมบางทีคุณยายเขาอาจจะไม่ได้หลอกผมก็ได้ ในวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Dig Grandma's Backyard Look at this guys นี่จะเป็นเกมนะครับที่จะให้เราขุดหาสมบัติตรงหลังบ้านของคุณยาย และรู้อะไรไหมคุณยายไม่ได้มีหลานคนเดียวเฮ้ยคุณยายหลอกผม นี่บอกว่าผมเป็นหลานรักที่สุดของคุณยายไง แล้วคนพวกนี้มาจากไหน แย่ที่สุดคุณผู้ชมครับผมโดนคุณยายเกลียนว่ะ คุณยายบอกกับผมว่าสมบัติทั้งหมดนะครับจะเป็นของผมเพียงผู้เดียว และนี่มันหมายความว่าไงเนี่ยฮะ โอ้ว้าว คุณยายฝังหินเอ่ออันแสนล้ำค่าก้อนนี้ให้กับผม Rock come on oh my god bro Sell the item to merchant นี่เลยผมขออนุญาตขายของชิ้นนี้ก้อนหินอันล้ำค่าที่คุณยายนั้นให้กับผมมา เอาล่ะทำการขุดใหม่ เจอก้อนหินอีกแล้ว ว้าว ถ้าเราก้อนหินมาวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันเหมือนแบบเป็นเกมแนวผสม Steal a Brainrot หรือเปล่า แล้วเกมนี้มีการขโมยของแบบของของคนอื่นไหม นี่มันตุ๊กตาหมีระดับ rare แบบ สี่ กิโลที่คุณยายฝังไว้ แก แกเป็นคนขโมยทรัพย์สมบัติของคุณยายเอาล่ะผมต้องทำการขโมยมันขโมยโอ้ขโมยได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาล่ะขอขุดก่อนเลยคุณผู้ชม ภารกิจแรกของผมก็คือการหาเงินให้มันครบสองร้อยห้าสิบว่าแต่นี่คืออะไรมันคือก้อนหินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับผมคิดว่าคุณยายคงไม่เออเอาทรัพย์สมบัติมาฝังไว้แถวๆหน้าดินหรอกมั้งคงไม่อะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก้อนหินทั้งหมดนี่ไปขายก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะได้เก็บเงินให้มันครบสองร้อยห้าสิบแล้วยังไงต่ออัปเกรด pickaxe จัดไป let's go ฮะคุณยายให้ภารกิจผมมาให้ขุดหาไอเทมสามอย่างแล้วเอามาตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านปล่อยให้คนอื่นนั่นมาขโมยอย่างนั้นเหรอนี่ไงล่ะผมปิดภารกิจคุณยายไปได้ไหมเนี่ย โอ้ no ตะกี้ผมเจออะไร claymore โอ้ว้าวเดี๋ยวตะกี้มันยาวมากเลยนะทำไมมันอันแค่นี้เองวะอันนี้กล่องคุณผู้ชมผมได้ speed potion มาเอาวะนี่อะไรผมเจอชีสที่คุณยายฝังไว้ <laughs> คุณยายฝังหาอะไรไว้วะ อย่างนั้นเราจะทำการขุดแบบทางตรงคุณผู้ชม โอ้พระเจ้า นี่เป็นชั้นก้อนหินแล้ว นี่คืออะไรเนี่ย เก็บได้ไหมมันคืออะไรวะ หมวกของคุณยาย หมวกอวกาศ ไม่ไหวแล้วกูซื้อ cash คูณสองเลย เซลล์แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อแย้งั้นซื้อเลยสิ ซื้อเลย รอช้าอยู่ยายนั่นน่ะ คุณยาย คุณยายหลอกกูขุดดิน teleport กลับบ้านเลยงอนแล้ว ผมจะเอา claymore มาวางไว้ตรงนี้ เอาชีสดีไหมวะ สิ่งนี้มาวางไว้ แล้วก็เอาชีสมาวาง มาไหนดูหน่อย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เราสามารถที่จะอัปเกรด axe เราได้ axe พี่มึงพี่ axe แล้วนี่บ้านคุณยายหรือเปล่า คุณยายออกมาเดี๋ยวนี้ คุณต้องออกมา มาคุยกับหลานรักเดี๋ยวนี้เลย นี่มันหมายความว่าไงคุณยาย อืม เรียบร้อยผมได้ key มา อ้าว เดี๋ยวแล้วทำไมคุณยายเขาทิ้งกุญแจไว้ให้กับกูแล้วแค่นั้นเลยเหรอ แล้วนี่คืออะไรตรงนี้เป็น tool เฮ้ยตรงนี้มี nuke ด้วยว่ะ Tool Oh no ของแต่ละอย่างราคาแพงมาก ผมไม่มีปัญญาซื้อ แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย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 นั่นอะไรน่ะ พระเจ้าแบบนี้ต้อง tap
Yeah, boy.
ต้อง tap เลย claymore ใครไม่รู้ tap ก่อนนี่อะไรเนี่ย Starter Pack แบบ Limited Time เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ เนี่ยตาลาเลโลตาลาล่า ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า Robux โอ้โห อดใจไม่ไหว <laughs> ผมขอโทษอดใจไม่ไหวเลย ซื้อไปเลย โว้ look at this look at my ตาลาเลโลตาลาล่า ผมมาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นแบบอะไรวะ มันเป็นแท่นวางทองคำเนี่ย มันจะคูณ หนึ่งจุดห้า กับผม โอเค ผมทำการเติมเสื้อนี้ แล้วก็เอามาวางไว้ นี่ this is ตาลาเลโลตาลาล่า เดี๋ยวเจอกูที่ขุด โอ พี โอ้โอ้โอเค โอเค โอเค This is it มันจบละ มันจบแล้วคุณผู้ชม ผมจะทำการเก็บแร่ mythic ore ไว้ ที่เหลือกูไม่เก็บนะครับ ของกระจอกไม่เก็บหรอก นี่ล่ะอะไรขุดเลย เฮ้ย ของพวกนี้ของ epic ว่ะ Boombox Netherite โอเค Legendary เอ้า คราวนี้กูเติมมันเล่นง่าย <laughs> คุณผู้ชม คราวนี้เติมปุ๊บเล่นง่ายเลย mythic เหรอ สุดยอดไปเลย ตอนนี้ผมอยู่ทางไหนแล้ววะ ผมอยู่ตรงชั้นประมาณ bedrock นะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตร เหนือพื้นดิน โอ้ว้าว เอาเริ่มขุดยากละ โอ พี X ที่ว่านั่นไม่ได้ โอ พี อย่างที่พูดเลยนี่หว่า โอเค ผมได้ speed คูณสองเคลม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันกดค้างได้แล้วทำไมผมเพิ่งรู้วะ ยิ่งลึกยิ่งขุดยากว่ะไม่ไหวแล้วกับ surface เดี๋ยวนี้ผมจะทำการเอาของพวกนี้มาตั้งโชว์ เจ็ดร้อยห้าสิบต่อหนึ่งวิโคตรกากนะครับ robot เก้าสิบหกต่อหนึ่งวิ โอเคมีของดีๆไหมมีดเอาไว้จิ้มคนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทต่อหนึ่งวิเออเอามีดตั้งโชว์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมทำการเอาของทั้งหมดไปขายก่อนนะครับเอาของ ขายหมดตัวเลย แล้วก็ คิดว่าเราควรจะซื้อ potion ดีไหมซื้อ potion ซื้อ potion ซื้อ potion ซื้อ ซื้อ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 ผมว่าของพวกนี้แหละที่จะช่วยให้เรานั้นเล่นได้ดีขึ้นคุณผู้ชมเฮ้ยนี่แว่นตาอะไรเนี่ยใช้ในการหาของแบบ special วะ ซื้อเอาไว้แล้วกันไดนาไมต์ซื้อเอาไว้นะครับ drill โอเค ซื้อ drill เอาไว้ถ้าผมลองหย่อน ที เอ็น ที ลง What the โอ้โอ้ that suck ไหนขอดูหน่อยมี pickaxe อันไหนที่มันดีๆบ้างโอ้ผมใช้ Anime Pickaxe ขุดถึงห้าร้อยเมตร pickaxe ระดับต่อไปมันคือ ยี่สิบห้า เอ็ม นะมันคือ ยี่สิบห้า เอ็ม ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ผมว่าก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเอาละ ตามหาของต่อหวัดดีคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
กูนี่ขุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเธอใช้อะไรโอ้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  my god เธอใช้ drill เหรอกูใช้บ้างกูใช้ drill บ้างเออ ใช้ drill ในการเจาะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้หญิงคุณหยุดตามผมมาได้ไหมเพราะมันดูเหมือนกับว่าคุณนั้นกำลังหาผลประโยชน์จากผมอยู่ ใช่คุณกำลังหาผลประโยชน์จากผมอยู่พวกคุณทั้งสองเลยหยุด stop กรุณามาช่วยกันขุดได้เปล่า ได้โปรดขอร้องอย่าให้ผมนั้นได้แบบ ลงมือลงแรงคนเดียวโอ้อันนี้คือชั้นล่างสุดแล้วเหรอวะ no แป๊บนึงถ้าอย่างนี้มันต้องมีของดี เฮ้ยผมขุดไม่ได้ฮ่าฮ่าแกติดกับฉันแล้วชั้นด้านล่างไม่มีของเลยเหรอปกติมันต้องมีของดิ ชั้นข้างบนแม่งของเกลื่อนเลยอะเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึง เหมือนตะกี้มีเอ็กซเรย์ มีเอ็กซเรย์บอกกูเฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำการ reset อีกหนึ่งนาทีดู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 เราต้องรีบไปละนี่อะไรเนี่ย มันคือ Farmer Revenge ระดับ Mythic อู้นี่น่าจะเป็นของดีมากแน่เลย แป๊บนึงกูใช้เอ็กซเรย์ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึงหรือว่าผมควรจะใช้แว่นตา แว่นตามองทางแม่งมองอะไรไม่เห็นโอ้โอเค คราวนี้แหละ ผมสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ว้าว โอ้ my god นี่นะเหรอสิ่งที่คุณยายฝังเอาไว้เดี๋ยวคุณยายแทบจะไม่ฝังหาอะไรไว้ให้กูเลยนี่หว่าไอของพวกนี้น่าจะเกิดตามธรรมชาติงั้นเดี๋ยว backyard มันจะทำการ reset แล้วนั่นน่ะโอเค เก็บเงินจากตรงนี้ก่อนสิบเจ็ดล้าน no ไม่พอสำหรับ pickaxe อันใหม่ว่ะแล้วนี่แหละ ห้าพันเก้าร้อย ต่อหนึ่งวินาที ก้อนหินมึงออกไปเลยแล้วกันกูจะเอามึงไปขายแว่นตามองการไกลนะครับ นี่เลย <laughs> กูแม่งโคตรรวยเลย ซื้อของพวกนี้ติดตัวไว้ <gasps> Oh no มันใช่จริงๆด้วย Oh my gosh กูมีเอ็กซเรย์ This is nice dude this is nice เอาล่ะเดี๋ยวตามหาของ Legendary ก่อน เดี๋ยวคุณยายด่ากูนะครับ โอเค ผมเจอของ Legendary แล้ว สวยงามมาก ในคุณยายจะให้ภารกิจอะไรกูมาอีกไหม ไม่ให้มาแล้ว จู่ๆคุณยายเขาก็เออเงียบไปนะครับ สุดยอดมาก ดีมาก ตรงนี้โล่งเลย ผมชอบ ไหนดูหน่อย เอ้า หมดไปแล้ว มีตรงนี้ มีตรงนี้ มันเหมือนเหมือนเป็นหมวกอะไรบางอย่างคุณผู้ชม ซึ่งผม kinda don't care <laughs> ซึ่งผม kinda don't care นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมวก Winter Hat หมวกกันหนาวราคาแพงที่คุณยายทิ้งเอาไว้ให้อย่างนั้นเหรอ No don't care นั่นนั่นคืออะไรน่ะ เฮ้ยเรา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 ต้องรีบขุดไปละก่อนที่มันจะหมดเวลา กระเป๋ายูนิคอร์นที่คุณยายทิ้งเอาไว้ให้แบรมันคืออะไรวะอีกสิบวิ Thunderstorm ไม่มันคืออะไรนั่นน่ะ เฮ้ย Lightning Event กำลังจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ งั้นขึ้นแม่งบนก่อนเลยเดี๋ยวผมดูนะครับ มันมีอะไรบ้าง ผมได้ Thunderstorm มา โอ้โห เฮ้ยสุดยอด เอามาแทนที่ชีสเลยแล้วกัน แล้วก็ Unicorn Backpack แต่ละอย่างมันโคตรแพงอ่ะ นี่นะเหรอสิ่งที่คุณยายทิ้งไว้ให้กับผม มามันได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะทำการเปลี่ยน pickaxe หรือว่าเราน่าจะเพิ่มเงินอีกหน่อย ห้าสิบ ล้านเป็นอันนี้เลย คืออีกแค่นิดเดียวอ่ะคุณผู้ชม ใช่แค่ สิบสาม ล้านเอง เนี่ยเอาอีกแล้ว one of your item has been hit with lightning เนี่ย อันไหนอันไหนมันติดสถานะ นี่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 อันนี้ติดสถานะคุณผู้ชม ติด mutation ด้วยมันโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรอันตรายฮะนี่อะไรวะเนี่ย crab ระดับ mythic คุณผู้ชมผมขุดได้ปูมาว่ะ ไหนดูหน่อยดิ กุ้ง lobster เหรอ
What?
อืมกล้องส่องทางไกล อู้ โอเค โอ้ pumpkin ระดับ mythic ของพวกนี้ยังระดับ mythic ได้เหรอวะ มันเป็นที่ต้องใช้ โอ้ กระเป๋าสองอันเลย กระเป๋ายูนิคอร์น ราคาแพงนะเว้ย จริงๆ นี่ก็กระเป๋ายูนิคอร์น Oh my god มัน reset โอเค โอเค ไม่เป็นไร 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 ขึ้นมาก็ดีนะครับ เราจะได้ทำการรวบเก็บเงินพวกนี้ แล้วก็ได้เวลากำจัดของกากๆทิ้งไป เพราะว่าคราวนี้เรามีแต่ของดีแล้ว หมวก สี่พัน โอเค เราเอา สี่พัน มาแทนตรงนี้ แล้วก็เอาปูปูแม่งปูกากไปหน่อยวะ อาจจะเอา pumpkin มาแทน legendary โอเค โอ้โห คราวนี้กูว่าเกือบตันแล้วไง mythic อันนี้มันกากเลยครับ อันนี้เป็น mythic แบบกากๆ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาแทนด้วยพิซซ่าฮัท หรือว่าเอาแทนด้วยปูดี ผมว่าปูดูดีกว่า ส่วนที่เหลือเหรอกูเอาไปขายให้หมด เดี๋ยวดู ปึ๊บ กด sell all my item สิบสามล้าน โอ้ กูโคตรรวย รวยเลยว่ะ นี่ผมซื้ออันนี้ได้เลย อืม ถามว่า pickaxe อันนี้มันดีกว่าเดิมหรือเปล่า ผมไม่รู้ดิ มันน่าจะขุดในแบบหินสีฟ้าได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้น เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันมันเหมือนมันมีแบบเมฆคอยนำทางแสดงว่าของน่าอยู่ตรงนี้ไหม
หืม
มันคงไม่ใช่เอฟเฟกต์ใช่ไหมมึงคงไม่ได้หลอกกูใช่ป่าวะเพื่อน เนี่ย มันคงไม่ได้หลอกเราใช่ไหม clone traffic cone traffic can that suck นี่คุณผู้ชมผมเจอ Rainbow Ore Rainbow Ore ดูแล้วทางอาจจะเป็นแร่ที่ดูอันตรายมากเลยนะ เพราะมันสวยมากนี่ อู้วิละหมื่นสอง oh my god โอ้แป๊บนึงผมเห็นชื่อ เห็นชื่อแปลกๆ Boom Box เหรอ Boom Box Buddy เพื่อน Boom Box oh my god this suck เฮ้ยมึง มึง มึงใครเนี่ยแป๊บนึงผมได้ฟรี
มึงใครเนี่ย
ice sword มา หลังจากที่เรานั้นเล่นครบ ยี่สิบ นาที เขาจะให้สิ่งนี้ผมมาว่ะ ผมแม่งโคตรดีเลย เกมนี้แจกแหลกเลยนะครับ นี่เป็นไง คุณผู้ชม ผมคิดว่าตอนนี้ผมแบบโคตรรวยแล้วนะ ต้องพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะว่ายายให้ ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับ ที่ทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี่ไว้ให้กับผม สมบัติพวกนี้เป็น passive income ที่จะสร้างเงินให้กับผมทุกวินาที ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี่เลย ทุกคนครับ ทุกคนอย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณคุณยายตรงเอ่อด้านล่างด้วย ถ้าไม่มีเธอนะครับ เราจะไม่มีเงินระดับร้อยล้านในเกมได้ถึงทุกวันนี้